สวัสดีครับ ตุ้ยธีรพัฒน์ถูกใจฉากนี้ในละครไม่สิ้นไร้ไฟสว่างมากๆ แหม บทบู๊คุณปฐวีนี่เท่จริงๆเลยครับ
เธอต้องเข้าให้ถึงตัวของปฐวี
ใช่ว่าจะมีแต่อารมณ์เชื่อเฉือนของคู่พระนางในละครไม่สิ้นไร้ไฟสวาทเปลี่ยนมุมมาดูความเดือดของเหล่าหนุ่มๆกันบ้างค่ะ
ไม่ให้มันมีอิทธิพลข้ามฟ้า
จับตาดูม่านนี้ของตุ้ยธีรพัฒน์ได้เลยค่ะ จับปืนพร้อมบู๊สนั่นกับฝั่งมาเฟียตัวร้ายอย่างเชนณัฐวัฒน์และบีธีรพงษ์แบบนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันง่ายๆนะคะ ตุ้ยบอกว่าสนุกและตื่นเต้นได้ออกกำลังบู๊มันสะใจมากๆแฟนๆห้ามพลาดเลยค่ะ
สนุกสนานมากครับ ขับรถไล่กันแล้วก็หลบหนี แล้วก็ยิงกันสลุดทีเดียวโอ้ชอบบู๊เลยครับเหงื่อตกซิกๆเลยนะแต่สนุกดี เรื่องนี้เนี่ยมีครบรสจริงๆนะครับในเรื่องของการฟาดฟันกันทางอารมณ์ เรื่องของการเบาสมองบ้าง แล้วก็มีฉากบู๊บ้าง ผมเชื่อว่าความดุเด็ดเผ็ดมันและความเข้มข้นของเรื่องราวเนี่ยน่าจะถูกใจแฟนๆละครเจ็ดสีครับ
เปิดศึกงัดข้อกันขนาดนี้เรื่องไม่จบง่ายๆแน่ รอชมในไม่สิ้นไร้ไฟสวาทคืนวันจันทร์นะคะ
ไปเที่ยวกองละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ ละครเพื่อนแพงและสาวน้อยอ้อยควั่น เรื่องหลังนี้นางเอกน้องใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ตามมาดูแม่เพื่อนในกองถ่ายเพื่อนแพงกันค่ะ ยุ้ยจิรนันท์สวมมาศนางรำแก้บนในฉากนี้ ก่อนถ่ายทำยุ้ยก็ขอซ้อมท่ารำกับอาจารย์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ งานนี้ยุ้ยบอกว่าขอซ้อมหลายรอบหน่อยเพราะไม่มีพื้นฐานด้านการร่ายรำเลยสักนิด ซ้อมจนคล่องก็ลุยถ่ายทำกันเลยค่ะ แม้ระดับยุ้ยจิรนันท์ผู้ยึดสโลแกน ไม่มีอะไรที่ยุ้ยทำไม่ได้ ฝึกแป๊บเดียวก็โชว์ร่ายรำได้อ่อนช้อยงดงามตามแบบเป๊ะค่ะ มาที่นางเอกน้องใหม่จากจอเจ็ดสีพีพีพัชยาเพียรเสมอ ชวนเดอะแก๊งมาร้องเพลงขอสตางค์จากคนใจดี ในฉากนี้ของละครสาวน้อยอ้อยควั่นที่ค่ายดีด้านำมาปัดฝุ่นมาอีกครั้ง เพลงนี้ยังคุ้นหูกันบ้างไหมคะ
จบไหมทางเนี้ย ก็ต้องมี
นอกจากจะถ่ายทอดบทเพลงด้วยตัวเอง พีพีพัชยายังเต็มที่สุดๆ ทุ่มเทแต่งหน้าเลอะเทอะ แต่งตัวมอซอแบบไม่ห่วงสวย เป็นกำลังใจให้เธอกันด้วยนะคะ เบื้องหลังสนุกๆของละครเพื่อนแพงและสาวน้อยอ้อยควั่นยังมีให้ชมกันอีกเยอะ ติดตามได้ทางรายการบันเทิงต่างๆของช่องเจ็ดสีค่ะ
ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอวสานหงสาแฟนหนังจะได้เห็นชีวิตช่วงสุดท้ายของพระสุพรรณกัลยาครับ
หลังจากพระนเรศวรชนะศึกยุทธหัตถีฝ่ายหงสาวดี ชะตากรรมของพระสุพรรณกัลยาองค์ประกันจะเป็นเช่นไร ติดตามบทสรุปทุกตัวละครในมหากาพย์ภาพยนตร์แอคชั่นอิงประวัติศาสตร์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอวสานหงสาค่ะ
พระสุพรรณกัลยาไม่ใช่คนดำเนินเรื่อง แต่ว่าเป็นชนวนเล็กๆ น้อยๆที่เกิดเรื่องค่อนข้างจะใหญ่ต่อมาเรื่อยๆ คือท่านไม่เคยลืมว่าท่านมาจากไหน ท่านไม่เคยเปลี่ยนการแต่งกายวิถีชีวิต ท่านยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่าง ภาคอวสานเราก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระสุพรรณกัลยา ซึ่งพระนเรศวรจริง ๆ แล้วไม่ได้ต้องการรบแล้ว คือต้องการจบการรบเพียงเท่านี้
ประพฤติพระเจ้านันทบุเรงในครั้งนี้ต้องได้รับผลกรรมตอบแทนให้สาสม
ในวันพรุ่งนี้ใหม่ดาวิกาใบเฟิร์นพิมชนกและอ๋อมอรรคพันธ์จะไปพบแฟนๆในกิจกรรม 7HD Festival ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชจังหวัดชลบุรี แฟนๆอย่าพลาดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ